ถ้าไม่มีพระภิกษุแล้ว อุบาสกอุบาสิกาที่เป็นโสดาบันสกิทาคาอนาคายังรักษาพระศาสนาได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่สามารถรักษาได้อุบาสกอุบาสิกาที่เป็นโสดาสกิทาคาอนาคาก็จะแยกย้ายกระจัดกระจาย
ทำไมไม่ได้อะคะ
ที่ไหนก็ไม่ได้ประเทศไหนก็ไม่เคยมีที่จะทำพระศาสนาให้ดำรงอยู่ได้ด้วยอุบาสกอุบาสิกาไม่มีเลยไม่มีประเทศไหนๆใดๆเลย
เหตุที่ไม่ได้เพราะว่าเพศของพระภิกษุจริงๆแล้วถ้าไม่มีพระภิกษุแล้วเนี่ยรัตนตรัยองค์สามก็จะไม่ครบด้วยไหมคะ
มันไม่มีขบวนการที่จะสืบทอดมันหายไป
แต่ถ้าเกิดประเทศหนึ่งไม่มีพระภิกษุแต่ประเทศอื่นมีก็ได้นี่คะ
ก็ประเทศนั้นที่ไม่มีก็อุบาสกก็จะเหมือนมีเหมือนไม่มีเลย
ผู้บรรลุธรรมแล้วก็ได้ชื่อว่าสงฆ์ไม่ใช่หรือครับ
บรรลุธรรมได้ชื่อว่าเป็นผู้บรรลุธรรมนะเขาไม่เรียกว่าสงฆ์นะบรรลุเป็นโสดาเขาก็เรียกว่าอริยโสดาเขาไม่เรียกสงฆ์นะ
แต่สงฆ์ที่หลวงพ่อเคยบอกว่าสงฆ์นี่คือ
สงฆ์นี่ถ้าพูดถึงโดยรวมเนี่ยคือสังคมโดยรวมแต่ว่า สงฆ์ที่เป็นนาบุญเนี่ยต้องมีเพศเป็นเครื่องปรากฏถ้าสงฆ์ที่ทำสังฆกรรมเนี่ยต้องมีเพศเป็นเครื่องปรากฏอริยะโสดาที่อยู่ในเพศฆราวาสอริยะสกิทาคาอริยะอนาคาเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยถ้าเป็นฆราวาสนะทำได้เพียงแค่อุปถัมภ์อุปถากบำรุงบทบาททำได้เท่านี้จริงๆดูได้ในครั้งพุทธกาลเลยมีอริยะที่เป็นโสดาสกิทาคาเป็นอนาคาที่เป็นฆราวาสมีคนไหนบ้างที่ทำอะไรได้มากกว่าการบำรุงไม่มีที่จะสืบทอดนำธรรมพระศาสนาเนี่ยจาก ใจสู่ใจจากจิตสู่จิตได้เนี่ยก็คือภิกษุเท่านั้น
ในบทสวดสังฆคุณกล่าวถึงผู้ควรกราบไหว้บูชาหรือสงฆ์ก็คือคู่แห่งบุรุษสี่คู่ไม่ใช่หรือครับ
ใช่แต่ว่าถ้าเรียกผู้อุบาสกที่อยู่ในเพศอย่างนี้ถ้าเป็นโสดาเขาก็จะเรียกโสดาก็ไม่เรียกเป็นสงฆ์
แต่ก็จัดอยู่ในสงฆ์ไหมคะ
ถ้าอุบาสกนั้นมาเข้าอยู่ในหมู่ ประพฤติเยี่ยงภิกษุเขาก็จึงนับไปนี่เขาก็พยายามนะพยายามลดค่าด้อยเพศด้อยค่าเพศของภิกษุลงไปเขาไม่รู้คนเขาไม่รู้จะเข้าใจยังไงเขาลืมไปว่า พระองค์ทรงเรียกเพศนี้ว่าอุดมเพศเรียกเพศนี้อุดมเพศเรียกอุบาสกที่เป็นฆราวาสเนี่ยต่อให้เป็นโสดาสกิทาคาอนาคานะก็ยังเรียกว่าหีนะ